สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะของ LTF นะคะ วันนี้เรามาแอบดูโก๊ะตี๋นะคะกำลังซ้อมใหญ่กันเลยทีเดียวก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตจริงในวันอาทิตย์ที่ 31 นี้นะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้โก๊ะตี๋มีช็อตเด็ดอะไรใน การซ้อมคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่ซ้อมเสร็จแล้วเราจะมาคุยกับโก๊ะตี๋นะคะว่า เขาจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ยังไง แล้วก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไปที่โก๊ะตี๋เป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆลิเวอร์พูลไทยแลนด์แฟนคลับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์โก๊ะตี๋ในงานซ้อมคอนเสิร์ตของเขานะครับ วันนี้เราจะมาถามเจาะลึกเขาว่าเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลมานานเท่าไหร่เชียร์ใครชอบใครมากที่สุด เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กัน ตามมาตามมาตามมา
ตัวใหม่นะครับพี่โก้ขาเดินตรงกลางนะคะ ไปพี่โก้เดินไปขวานะหนึ่งสองสามไม่รีบ
พี่โก๊ะตี๋ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่โก๊ะตี๋มาซ้อมคอนเสิร์ตเหรอครับ
อ๋อใช่ครับมาซ้อมคอนเสิร์ตต้อมพี่ไม่ใช่ไม่โกติ โอ
อ๋อไม่ใช่โก๊ะตี๋
้สวัสดีครับสวัสดีครับดีเจต้อมเอลนินจีครับวันนี้ก็จะมาร่วมกับพี่นัทนะครับจักรพรรดิแดงเราจะลองมาล้วงลึกกันนะครับว่าพี่โกตินะครับที่เขาบอกว่าเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลเนี่ย จะเป็นจริงหรือเปล่า พร้อมหรือยังพี่
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับถ้ามีโอกาสเราจะได้ไปสัมภาษณ์พี่โกติกันเดี๋ยวตามเราไปเลยครับ
ครับ